20 ปี พบและสัมผัสกับดาวร้าย น้องอุ้ย ภานุพงศ์ รับบทบาทเป็นเจ้าชายใหญ่ครับ ลูกของคุณพระสุรสงคราม พร้อมด้วยคุณหญิงบานแย้ม
ชุดแน่นๆสวัสดีครับ หน้าถิ่นฐานบ้านทรงไทยก็ยังมี ชายใหญ่ นั้นอยู่ ขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะครับ เสียงกรี๊ดดังจริงๆเลยเชียว หน้าถิ่นฐานบ้านทรงไทย ก็ยังมีชายใหญ่นั้นอยู่ พ่อแม่รักด้วยช่วยเอ็นดู ให้เราเป็นผู้พึ่งพาย แถมยังมีน้องหน้าที่ต้องโน้มน้าวน้องของเราชายเล็ก นี่ผมโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณแม่คุณพี่ ตาหวานมากเลย ขอบคุณครับ เมาแล้ว เดี๋ยวไปเมาเป็นเพื่อน ครับผม จับมือแล้วอย่าจับใจผมนะพี่นะ
เป็นดาวร้ายที่ปากหมานะครับ
ปากหวาน
ปากหวานนะจ๊ะ
เดี๋ยวกูคิดก่อน โอ้ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณนะครับ ไม่ต้องรีบผมมาเรื่อยๆนะครับเดินทางมาไกลไม่รู้ว่าจะได้ค่าตัวหรือเปล่านะ นี่ผมนั้นมีน้องที่เราต้องโน้มน้าวน้องของเราชายเล็ก นี่แอบรักเนื้ออุ่นฮันแน่แม่คุณนางเอกหญิงน้อยตั้งแต่เด็กจำได้ มีตัวเสนียดที่ผมเกลียดไม่น้อยเพราะมันนั้นคอยแข็งคอ ไอสัตว์หน้าขนประโถไอคนเหลือขอเกียรติที่มันบ้าบอไอใบ นี่เจอหน้าทีไรก็ทำให้ซีเรียสไอตัวเสนียดจันไร นี่ขอบคุณพี่ชายนะครับขอบคุณครับแหม ลำมาแต่ไกลเลย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ชายครับโอ้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับแม่ดูลำ ให้สายแนนเบิ่งต้องหนาวต้อง ขอบพระคุณนะครับพี่ๆนะครับชาวลพบุรีที่ใจดีนะฮะ ตัวของฉันเองให้นามอยู่แล้วว่าไอ้ชายใหญ่ทุกวันนี้ ตั้งแต่เกิดมาโอ้โห ขอบคุณนะครับ ที่มาให้รางวัลกันอย่างไม่รู้จังหวะขอบคุณมาก กำลังจะพูดเข้าเรื่องเลยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่สาวนะครับ มาไกลซะด้วย เธอมาจากไหนเนี่ย มาจากบ้านอุ้ยนึกว่ามาจากสวรรค์สวยเหมือนนางฟ้าเลย ขอบคุณนะครับ ครับแน่นฮะ เร็วๆสิ
พี่เขาตกใจ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอให้พี่สาว มีแฟนหน้าคล้ายๆผมนะครับขอบคุณครับ
นี่ เป็นไงครับท่านผู้ชมนี่หน้าตาแบบนี้ผ่านพรหมจาโบมาเยอะแล้วครับ
เฮ้ย ไม่ต้องพูด ตัวของฉันเองให้นามอยู่แล้วว่าชายใหญ่ทุกวันนี้มีน้องชายให้นามว่าชายเล็ก คุณพ่อของฉันคุณพระสงครามทุกคนรู้จักดีคุณแม่บานแย้ม ผู้คอยรัก และมอบไออุ่นให้กับฉัน แต่ในบ้านของฉันเนี่ยแม่ มันหาไม่ว่าจะมีความอบอุ่นอย่างเดียวไม่ เพราะมันยังมี เสี้ยนหัวใจของฉัน ก็คือไอ้ใบ้นั่นแหละ มันเป็นคนใช้อยู่ที่บ้านเนี่ยนะแต่ใจฉันเองไม่ค่อยชอบหน้าขี้ตามันทั้งเท่าไหร่หรอกอยู่ใกล้มันปุ๊บโอ้โห กลิ่นตัวเหม็นฟุบขึ้นมาเลยอะ แต่ฉันก็ดีใจนะที่มันยังอยู่ในบ้านหลังนี้ เพราะว่าฉันเองก็จะได้กลั่นแกล้งมันไปเรื่อยๆคิดไว้ว่าเดี๋ยววันนี้จะไปกลั่นแกล้งมันเหมือนทุกวันที่ผ่านมา และถ้าหากมีโอกาสได้ไปหาหญิงน้อยนี่ก็ จะได้ไปบอกความรักกับเธอซะหน่อยเธอจะได้รู้ไปซัมซิงมาติงนองกับเธอสักหน่อยเธอจะได้รู้ว่าเราอ่ะชอบเธอรีบไปดีกว่า ไป เพลงอะไรดีวะเนี่ย เอาเพลงอะไรที่มันเท่ๆวะอ๋อ อยากกินตีนไก่ ตีนไก่ จัดให้ผมสักที จะได้ไหม อยากกินตีนไก่ ตีนไก่ จัดให้ผมสักที จะได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ชายใหญ่ ทุกวันต้องไปกลั่นแกล้งเจ้าใบ ท่านผู้ชมครับพบและสัมผัสกับพระเอกเสียงเสน่ห์น้องเจดารา รับบทบาทเป็นชายกลางครับ ลูกของคุณพระสุรสงครามพร้อมด้วยคุณหญิง บานแย้ม ติดตามไปด้วยพระเอกรุ่นจิ๋วของเราครับน้องณดล
ผมชายเล็ก คนนี้ เป็นน้องของพี่ชายใหญ่ พ่อแม่สมัคร รักใคร แต่ภายในใจ เจิดจ้า หลงรักหญิงน้อยสาวเจ้า เพราะความรักเรา เกิดคิด ฉันอยากเป็นชู้ คู่ ชิด กับแม่มิ่งมิตร ยังประมา จะนั่งนอน ก็ไม่สนุก คิดถึง อยู่ทุก เวลา
สวัสดีครับ
ร้องได้ด้วยเว้ย่
พี น้อง มาฟังน้องนะโดนร้องกันสักหน่อย
ขอบคุณมาก
ถึงเสียงจะไม่ อร่อยมาฟังหนูหน่อยได้ไหม ถ้าได้รางวัล100 บาท จะร้องให้ขาดใจตาย
ได้อย่าง100 บาทฮะ เดี๋ยวก็ได้ มาแล้วนู่นไงร้องให้ขาดใจไปเลย อ๋อครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณเจ้าของรางวัลน้ำใจ ที่มอบให้กับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
น้องณดลและก็พระเอกเสียงเสน่ห์น้องเจดาราครับ
ทุกวันนี้ ฉันเองชายเล็ก มีความสุขอยู่ในบ้าน เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่นั้นตามใจ แต่สิ่งที่ฉันมีความสุขมากที่สุด นั่นก็คือได้เห็นหน้าหญิงน้อยทุกวันทุกวัน ถ้ามีโอกาสวันใด ฉันจะขอหญิงน้อยแต่งงาน แต่ไม่รู้ว่าหญิงน้อย จะรักฉันหรือเปล่า แต่สิ่งที่ฉันสงสารมากที่สุด นั่นก็คือเจ้าใบ้ รู้จักเจ้าใบ้ไหมคนไหนครับผมเหรอ อ๋อทั้งคู่เลยเอามาเร็วลูกมา ขอบคุณมากครับ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับอยากดูให้เลิกเลยนะขอบคุณครับ สงสารเจ้าใบ้ เพราะเจ้าใบ้เนี่ยเขาพูดไม่ได้ คุณแม่ก็คอยกลั่นแกล้ง วันนี้ตั้งใจเอาไว้ก่อนที่จะไปหาหญิงน้อย ก็จะไปหาเจ้าใบ้ก่อนว่าซื้อของเอามาให้ไปกับฉันไหมฮะ ไปด้วยกันนะ อ้าวก่อนไปลำก่อน ความรัก มันหนักอก เอ่ยสุดบรรยายรักหญิงน้อย สุดดวงใจ เอ่ยจะไปหา หญิงน้อย คนดีเอ่ยของพี่ยาด้วยความรัก ปักอุราเอ่ยไปหานางรีบไป
ด้วยชายกลางมีใจรักหญิงน้อยซึ่งเป็นหลานสาวของผู้เป็นแม่คุณหญิงบานแย้ม ท่านผู้ชมครับเสียงตบมือต้อนรับดารา